ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แปด นัดวัดแชมป์ส่องโปรแกรมโค้งสุดท้ายลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนซิตี้ สเปอร์เจอหมดเทียบโปรแกรม แปด นัดสุดท้ายของ สาม ทีมลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และแมนซิตี้ หลังกำลังบี้กันสนุก ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยที่การลุ้นแชมป์เต็มไปด้วยความเข้มข้น หลังทั้งลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำคะแนนบี้กันได้อย่างสูสีสุดๆ หลังลงเล่นไป สามสิบ นัดเท่ากันลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงมี เจ็ดสิบ คะแนน ขณะที่อาร์เซนอลรั้งอันดับสองมี หกสิบแปด คะแนน ส่วนแมนซิตี้แชมป์เก่าอยู่ที่สามมี หกสิบเจ็ด คะแนน สำหรับโปรแกรมช่วงที่เหลือของทั้งสามทีมหัวตารางมีดังนี้ หนึ่ง ลิเวอร์พูล สามสิบ นัด เจ็ดสิบ แต้ม ลูกได้เสียบวก สี่สิบสอง แมนยูไนเต็ดรายการเยือน เจ็ด เมษายน คริสตัลพาเลซรายการเหย้า สิบสี่ เมษายน ฟูแล่มรายการเยือน ยี่สิบเอ็ด เมษายน เอเวอร์ตันรายการเยือน ยี่สิบสี่ เมษายน เวสต์แฮมรายการเยือน ยี่สิบเจ็ด เมษายน สเปอร์รายการเหย้า ห้า พฤษภาคม แอสตันวิลล่ารายการเยือน สิบเอ็ด พฤษภาคม วูฟแฮมตันรายการเหย้า สิบเก้า พฤษภาคม สอง อาร์เซนอล สามสิบ นัด หกสิบแปด แต้ม ลูกได้เสียบวก สี่สิบแปด ไบรตันรายการเยือน หก เมษายน แอสตันวิลล่ารายการเหย้า สิบสี่ เมษายน วูฟรายการเยือน ยี่สิบ เมษายน เชลซีรายการเหย้า ยี่สิบสาม เมษายน สเปอร์รายการเยือน ยี่สิบแปด เมษายน บอร์นมัธรายการเหย้า สี่ พฤษภาคม แมนยูไนเต็ดรายการเยือน สิบเอ็ด พฤษภาคม เอเวอร์ตันรายการเหย้า สิบเก้า พฤษภาคม สาม แมนซิตี้ สามสิบ นัด หกสิบเจ็ด แต้ม ลูกได้เสียบวก สามสิบแปด คริสตัลพาเลซรายการเยือน หก เมษายน ลูตันทาวน์รายการเหย้า สิบสาม เมษายน สเปอร์รายการเยือนรอกำหนด ไบรตันรายการเยือน ยี่สิบห้า เมษายน ฟอเรสต์รายการเยือน ยี่สิบแปด เมษายน วูฟรายการเหย้า สี่ พฤษภาคม ฟูแล่มรายการเยือน สิบเอ็ด พฤษภาคม เวสต์แฮมรายการเหย้า สิบเก้า พฤษภาคม ลิเวอร์พูลรอมานาน สิบเอ็ด ปี แม็กอลิสเตอร์ทำสถิติทาบเจอราร์ด ทาบสถิติเจอราร์ดที่ทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แปดจากเก้า ลูกที่ทำได้มีความสำคัญให้ลิเวอร์พูลเสมอหรือขึ้นนำคู่แข่ง เปิดสถิติที่ยอดเยี่ยมของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ในซีซั่นนี้ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับลิเวอร์พูลเจ้าฝูงพรีเมียร์ลีกโดยล่าสุดก็เพิ่งซัดประตูสุดสวยช่วยให้หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา ขณะเดียวกันแม็กอลิสเตอร์ยังทำสถิติทาบสตีเวนเจอราร์ดตำนานกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่เคยทำไว้ในปี สองพันสิบสาม ได้ด้วย หลังสามารถยิงประตูหรือแอสซิสต์ได้ หก เกมติดต่อกันเหมือนกัน นอกจากนั้นแม็กอลิสเตอร์ยังสร้างผลงานทำอีกเจ็ดสถิติที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ไว้ดังนี้แม็กอลิสเตอร์มีส่วนร่วมกับประตูถึง แปด จาก สิบ เกมหลังสุดในการเล่นทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลในช่วง สิบ เกมที่ผ่านมาแม็กอลิสเตอร์ยิงไป ห้า ประตูและทำ ห้า แอสซิสต์ลิเวอร์พูลสร้างสถิติใหม่พรีเมียร์ลีกด้วยการครองบอลได้ถึง แปดสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเกมชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยแม็กอลิสเตอร์ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบแปด ครั้งขณะที่นักเตะดาบคู่ผ่านบอลสำเร็จรวมกันแค่ แปดสิบสอง ครั้งเท่านั้นแม็กอลิสเตอร์มีส่วนร่วมกับ เก้า ประตูในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ยิง สี่ แอสซิสต์ ห้า โดยที่ แปด ลูกมีผลให้ลิเวอร์พูลเสมอหรือขึ้นนำคู่แข่ง ฤดูกาลนี้นักเตะลิเวอร์พูลมีแค่เฟอร์กิลฟานไดและหลุยส์ ดิอาซที่ได้ลงสนามคิดเป็นนาทีมากกว่าแม็กอลิสเตอร์ แม็กอลิสเตอร์มีสถิติยิงจุดโทษเข้า เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตลอดอาชีพค้าแข้งโดยเก้าหนหลังสุดซัดเข้าหมดและสังหารให้ลิเวอร์พูลไป สอง ลูกในซีซั่นนี้แม็กอลิสเตอร์แอสซิสต์ให้ลิเวอร์พูลใน ยี่สิบสี่ เกมแรกได้เท่ากับที่เคยทำให้ไบรตันตลอด เก้าสิบแปด เกมไปแล้ว ไม่น่าเชื่อว่านักเตะอเมริกาใต้จะสร้าง passion ให้กับทีมลิเวอร์พูลได้มากมายขนาดนี้ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าการมาของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทำให้บรรยากาศของนักเตะอเมริกาใต้ดีขึ้นอย่างมากโดยเฉพาะกับดาร์วิน นูนเญซที่กลายเป็นเพื่อนซี้กันแทบจะในทันทีนอกจากแม็กอลิสเตอร์จะยกระดับแดนกลางของทีมหงส์แดงแล้วเขายังเป็นคนที่เชื่อมต่อความสัมพันธ์ของนูนเยสและนักเตะลิเวอร์พูลในทีมได้อีกด้วย ชัยชนะเหนือเชฟฟิลด์ที่พาลิเวอร์พูลทวงคืนตำแหน่งจ่าฝูงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำของเจอร์เก้น คล็อปป์เทรนเนอร์ชาวเยอรมันเดินหน้าทวงตำแหน่งจ่าฝูงคืนได้สำเร็จหลังเปิดสนามแอนฟิลด์ทุบชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง ในเกมลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ในเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องเจอกับงานหนักพอสมควรหลังจากเชฟฟิลด์ปักหลักเล่นเกมรับในแดนตัวเองได้อย่างแข็งแกร่งซึ่งทำให้พลพรรคหงส์แดงต้องออกแรงหนักกว่าจะไล่บทเอาสามคะแนนสุดสำคัญมาครอบครองได้ หนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้สำเร็จก็ยังคงเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เช่นเคยโดยเกมนี้ดาวเตะอาร์เจนไตน์ถูกปรับลงมายืนต่ำในบทบาทห้องเครื่องหมายเลขหกหน้าแผงแบ็กโฟร์แทนที่วาตารุเอ็นโดที่มีปัญหาบาดเจ็บรบกวน การที่คล็อปจับเอาแม็กอลิสเตอร์ลงมาเล่นหน้าแผงแนวรับนั้นทำให้แฟนบอลเดอะคอปหลายคนเสียดายพอสมควรเนื่องจากเจ้าตัวกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบอย่างไรก็ตามแม้จะลงมายืนต่ำแต่แม็กอลิสเตอร์ยังคงมีอิทธิพลกับเกมของลิเวอร์พูลเช่นเคยและเป็นคนช่วยซัดประตูสุดสวยพาทีมขึ้นนำอีกด้วยและปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอดีตแข้งไบรตันกลายเป็น key man ของทีมคล็อปเรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลจะมีตัวเลือกในแดนกลางมากขึ้นหลังจากเคอร์ติสโจนที่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปนานกว่าสองเดือนกลับคืนสู่ทีมแล้วโดยเกมนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองและก็สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้มากมายและเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเลยก็ว่าได้ จุดที่น่าเสียดายคือผลต่างประตูได้เสียซึ่งบางทีลูกทีมของคล็อปอาจต้องมองไปที่ลูกได้เสียด้วย เพราะมันเป็นจุดสำคัญที่จะตัดสินแชมป์ในกรณีที่ทีมอันดับหนึ่งและสองมีคะแนนเท่ากัน แต่เกมนี้พวกเขากลับยิงเชฟฟิลด์ได้ไม่มากพอ เหนือสิ่งอื่นใดการเก็บสามแต้มเหนือเชฟฟิลด์ได้นั้นถือเป็นจุดสำคัญที่สุด เพราะมันทำให้ลิเวอร์พูลสามารถทวงตำแหน่งจ่าฝูงกลับคืนมาจากอาร์เซนอลได้อีกครั้ง โดยที่เหลืออีกแปดเกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้ให้ลงแข่งขัน งานของลิเวอร์พูลกับเชฟฟิลด์ลุล่วงไปตามเป้าหมาย โดยตอนนี้ความสนใจหันกลับไปสู่เกมแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายนนี้ และการปราชัยต่อปีศาจแดง สี่ต่อสาม ในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ยังวนเวียนอยู่ในหัวแข้งหงแดงแน่นอนลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเก็บชัยชนะเหนือแมนเต็ดให้ได้ หากยังหวังต่อยอดลุ้นแชมป์ในช่วงที่เหลือของซีซั่น และบางทีลูกทีมของเอริกเทนฮากอาจจะให้คำตอบว่าหงแดงเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ดีพอจะก้าวไปสู่ความสำเร็จหรือไม่ สื่อต่างๆพยายามปลุกปั่นสร้างรอยร้าวให้แก่ทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งเมื่อพวกเขาพยายามเสนอข่าวอากัปกิริยาของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในจังหวะที่เขาถูกเจอร์เก้น คล็อปป์ถอดออกจากสนามในนาทีที่ หกสิบ ในเกมที่เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสื่อพยายามชักจูงและตีข่าวชี้นำไปให้เห็นว่าซาลาห์แสดงท่าทีไม่พอใจอย่างมากที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงเวลานั้นแต่นี่คือปฏิกิริยาของซาลาห์หลังจากที่อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ซัดประตูสุดสวยที่เป็นประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งให้กับทีมลิเวอร์พูลได้อีกครั้ง แน่นอนซาลาห์อาจจะไม่พอใจที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม เขาสามารถแสดงความผิดหวังได้แต่เขาคือนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆ เรื่องแค่นี้เขาไม่เอามาใส่ใจอยู่แล้ว ส่วนการถอดซาลาห์ออกส่วนตัวชื่นชมคล็อปป์มากครับที่กล้าเอาซาลาห์ออกเพราะเกมนี้ซาลาห์ทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่แม้ว่าจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมมากที่สุดแต่เมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจถอดคล็อปป์ก็ไม่ลังเลเลยและอย่างที่เห็นฮาวิเอลเลียตที่ลงมาแทนเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่เปลี่ยนแปลงเกมในสนามได้ดีอีกด้วย ถ้าเลือกได้หนึ่งคน แกรี่เนวิลจิ้มแข้งลิเวอร์พูลคนไหนดีมาอยู่แมนยูแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเฟอร์กิลฟานไดค์ปรากหลังลิเวอร์พูลเป็นนักเตะที่ตนจะดึงมาเล่นให้ปีศาจแดงถ้าต้องเลือกผู้เล่นจากหงแดงมาหนึ่งรายก่อนเกมแดงเดือดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายนนี้เนวิลเผยผ่านรายการโอเวอร์แลปถึงนักเตะลิเวอร์พูลถ้าให้เลือกมาสวมชุดแมนเต็ดว่าผมคงบอกว่าเฟอร์กิลฟานไดค์ผมคิดว่าฟานไดค์จะนำอิทธิพลมาสู่ทีมและเป็นสิ่งที่ทีมเราไม่มีในเวลานี้ เราอาจไม่มีกองหน้าที่ดีอย่างโมซาลาห์แต่ก็ยังมีกองหน้าที่มีพรสวรรค์ผมคิดอยู่เสมอว่าถ้าคุณมีแกนหลักที่แข็งแกร่งเรามักจะพูดว่าโอ้ไม่มีรอยคีนอีกต่อไปไม่มีแวงซองกอมปานีอีกต่อไปไม่มีจอห์นเทอร์รี่อีกต่อไป จริงๆแล้วมีอยู่หนึ่งรายที่ลิเวอร์พูลเมื่อคุณคิดถึงวิธีการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ฟานไดค์เขามีบทบาทอย่างมากในสนามเขาอาจไม่ได้มีบุคลิกแบบเดียวกับที่ผมพูดถึงแต่จริงๆแล้วเขาค่อนข้างโดดเด่นในสนาม เขาพูดมากกว่าที่คนอื่นคิดและจริงๆแล้วเขาคือคนที่คุณเห็นแล้วมีออร่าในตัวเขาผมคิดว่าถ้าคุณต้องการเปลี่ยนวัฒนธรรมของแมนยูไนเต็ดพวกเขาต้องการคนที่โดดเด่นที่รวมพวกเขาไว้ด้วยกันผมคิดว่าฟานไดค์จะสามารถควบคุมคอบบี้ไมนูหรือแม้แต่บางคนอย่างอันโตนี่หรือมาคัสแรดฟอร์ด ผมคิดว่าเขาจะช่วยสร้างพวกเขาไม่ใช่ทำลายพวกเขาเนวิลทิ้งท้าย หนึ่งคนท้วนเจมี่คาราเกอร์เลือกแข้งแมนยูติดทีมลิเวอร์พูลเจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลชี้ชัดมีนักเตะแมนยูไนเต็ดในทีมชุดนี้รายเดียวเท่านั้นที่ดีพอจะแทรกเข้ามาติดเป็นขุนพลตัวจริงของเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ แมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากมีผลงานในซีซั่นนี้ตกต่ำลงไปกว่าซีซั่นก่อนลิบลับและส่งผลให้คาดกันว่าผู้จัดการทีมชาวดัตช์จะกระเด็นออกจากโรงละครแห่งความฝันในซัมเมอร์นี้ต่อผลงานที่เหลวแหลกของผีแดงคาราเกอร์ถูกสอบถามว่าพอจะมีดาวเตะของทีมคู่แค้นกี่รายดีที่พอจะลงเล่นให้เรดแมชชีนได้โดย commentator วัย สี่สิบหก ปีระบุว่ามีแค่คอบบี้ไมนูกองกลางวัย สิบแปด ปีเท่านั้นผมคิดว่าน่าจะมีแค่ไมนูด้วยอายุของเขาผมคิดว่าเขาจะเป็นซูเปอร์สตาร์ได้และเขาจะเป็นซูเปอร์สตาร์ที่แท้จริงคาราเกอร์เอ่ยเมื่อ สอง เมษายน อย่างไรก็ดีอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษเสริมว่ามาคัสแรดฟอร์ดอาจจะเป็นอีกรายที่สามารถแย่งตำแหน่งปีกซ้ายในทีมลิเวอร์พูลไปจากหลุยส์ ดิอาซได้ ผมพยายามคิดถึงนักเตะของยูไนเต็ดรายอื่นที่อาจเล่นได้ดีในตำแหน่งของเขาบางทีอาจเป็นมาคัสแรดฟอร์ดเพราะสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ภายใต้กุนซือคนใหม่บางทีเขาอาจมองถึงตำแหน่งนี้มันเป็นปีกซ้ายเพราะผมคิดว่าหลุยส์ ดิอาซเป็นนักเตะที่ดีแต่ผมไม่คิดว่าเขาเป็นนักเตะชั้นยอดแต่แน่นอนผมคิดว่าไมนูจะเล่นเป็นกองกลางใช่ผมจะเลือกเขาด้วยเงื่อนไขของอายุ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ